ได้โดนบ่ โดนกับฟุกละ โดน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  มาครับพี่น้อง เนี่ยเบื้องฝั่งทางคนเคยมีตัวครับ มีตัวก็จิต สวัสดีครับพี่น้องครับ พรานช้างฉายเดี่ยวครับ มันหยุดหากินที่เก่าแล้วครับออกมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับ วันนี้แวะข้างทางก่อนปลายังบินอยู่ ฝากพรานช้างฉายเดี่ยวด้วยพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์กดแชร์กดติดตามนะครับ ไปครับ รุ่นครับผมที่มีตัวบ่ ถึงบ่มีก็เขาเขาตัวน้อยครับมื้อนี้อากาศเป็นเย็นๆครับ ลมขี่ม้าหันลม หนาวอยู่ดิ ใส่เสื้อสองสั้นหุ่นออกมานี่ นะครับพี่น้อง เขาเขาตัวน้อยต่อครับจอดข้างทางหันก็บ่เข้าน้อยตัวเดียว ยิงก็บ่ถือ ใส่ปนครับ นะครับขึ้นต้นมะขามต้นเก่าครับนี่ ขึ้นมาพ่อตัวเลยพี่น้อง ใส่กำลังทอดครับ เห็นครับ ใส่ทอดครับ ใส่งามอยู่ดิ อู้ ใส่สวยอยู่ครับ สวยครับมาแล้วครับเต็มแรกครับ ไปครับ พี่น้อง เดี๋ยวขึ้นมานั่งหนีครับ หนีมันต่ำเปิดบ่เห็นป่าครับ แล้วขึ้นมาอีกน้อยนึงครับ อู้นี่เป็นหลุมๆเลยครับพูดอ่ะร้อยเต็มน้ำเลยนี่ใส่สามนิ้วสี่นิ้วครับ เต็มน้ำเลย มาลุ้นที่มีตัวใหญ่บ่ มีไก่ครับ เดี๋ยวรอหันขางกัน ได้โดนบ่ ลูกดอกมันไปตรงนี่ดิ มันเป็นใจหนึ่งหนึ่งเอาโดนครับโดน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  ได้สวยอยู่ประมาณ สี่ขีดห้าขีดครับอุ้ย นี่มันถือน้อยเดียวจริง โอ้ยอย่าหลุดเลยเนาะ ถือใส่นี่ ถือปากมันน้อยเดียวจริง ใส่งามอยู่ครับ อ่าครึ่งโลได้อยู่โอ้โดนดีครับบุรุษดงสิ อ๋อ โอ้ยครึ่งกิโลครับ สวยๆเลย อืม นี่ครับ สวยครับ มหอดครึ่งครับประมาณสี่ขีด
Wow.
ใต้นี่ประมาณ สามตัวโลครับ ต่อครับผม ผมบ่ โดนครับ ลงสีลงครับ กำลังถอดเอาก่อน ใส่ถอดแสบครับ ใส่ขี้ด้วยครับ อืม เก็บก่อนครับจำไม่ได้ นี่ครับ ต่อครับผม น้ำดำในปุ่มครับท้องล้างนี่แหละ ตก ที่ยังโดนเนี่ยครับ เอี่ย หัว ปลาหมอเทียดเดี๋ยวกันว่าปลานิ่นครับ นี่ ปลาหมอเทียดครับ ปัญหาใหญ่เกิดก็ถึงลมน้ำถึงขุ่น โอ้เป็นไงน้องบ่นี่ ไปครับแง่ไม้ดีกว่าบ่คือกับผมไม้นี่ มาได้ถังครับถือว่าโอเคอยู่ สี่แต้มครับ หมายแรกสี่แต้มโอเคครับ ไปครับ ต่อครับผม นะครับ เบื้องไม้นี่ครับโอ้กว้างกว่านั้นครับ โดนกับฟุกละ เฮ้ยมันโดนอยู่สิโดนครับโดนโดนโดน โอ้ ปวดตัวอยู่พี่ครับ กระเป๋าของครับขึ้นบ่ทัน ไปอยู่ บ่ทันไปไกลบ่ได้ครับยิงทันอยู่ วุดวิด เยียบสิบ่ได้ตัว โอ้ <laughs> เปล่าไร ยิงอยู่ที่บ่ทันกล้องโทรศัพท์ก็ไม่ตั้งครับตั้งใจตั้งกล้องโทรศัพท์เตี้ยไว้ตั้งเลยเปล่าไรติด ติด เรียบร้อย โอ้ โอ้ โอ้ยอ่ะ โอ้นั่น ขาด ขาด ลูกดอกก็ขาด โอ้ย นี่ลูกดอกผมบาดนี่งามเขา ลูกดอกมีสองลูกนี่ ที่นี่ลูกหมันทำโอ้ย เดี๋ยวครับลงไปหาลูกดอกกันเพื่อนพ่อครับ ลูกดอกครับ อู้ใช้อยู่ลูกดอกว่าหาย อู้ป่าบ่ได้ว่ายังครับว่าใต้ลูกดอกขึ้น อ๋อ ถือว่า บ่ขาดทุนครับ ทุนขึ้นอยู่ โอ้ ลงเล่นน้ำเต้าเต้าเสร็จโอ้อากาศยังเย็นอยู่ <laughs> ไปครับต่อครับผม ใส่ทอดครับ ไม่ถือสิ โอ้ บ่ถือกี่ดีครับ ต้นไม้ก็โยกไปโยกมาอยู่ ยิงประสานกับต้นไม้โยก เอาไหมครับเอาไหมวันหนีอยู่นั่นเป็นลางๆครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะร้องร้องเรื่องมึง วันหนียังไง วันหนีครับใส่ประมาณ หาตัวรู้ครับ หนีวันหนีครับ วันหนีวันหนี อยู่ล้างเห็นล้างๆครับเลือก โดนโม่เลย มันโดนอยู่บ่ โดนอยู่ครับ เจ้าบ่หนีอย่างเด้อ <laughs> ที่ไหนตัวแรกครับ ตัวงามอยู่นี่ตัวแรกสี่ตัวโล สามตัวโลสี่ตัวโลตัวแรก น่าจะตรงอยู่ ความประมาทเรื่อยๆว่ามันดอกมันลงเอาก็ได้ ไปขี่ขันลงครับ น้ำมันเย็นไม่ยังดอก โอ้ใส่ตัวดีๆครับ เป็นหาตัวโล หกตัวโลไปเลย เอาครับ หมายนี่ก็ถือว่าไม่ไม่แห้วแล้วครับ ต่อครับผมนี่มีตัวอีกบ่ล้มป่านี่ผมว่ามันป่าที่พี่น้อง ย้อนเสียงครับเงี้ยบ่ ไปดู มันป่านี่ มันเสียงนี่เดี๋ยววัดดูมึงบอกครับ นี่ปลาอีหลี ถือว่าระบาดนี่ เห็นล่างๆครับ ถือบ่ ถืออยู่ครับโอ้โห มันหลุด อุ้ย ว้ายถึงมินเถอะ หลุดครับ ลิ้นบาดเดียวปึ๊กไปเดี๋ยวหลุดเลยน้ำขุ่นเลย ย้อนแสงครับพี่น้องหาปลาไม่ค่อยเห็น ง่ายหมายดีกว่าครับเดี๋ยวค่อยกลับมาเบิ้งไหมครับหมายนี่ โดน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 
Yes!
นี่ใส่สวยครับโอ้โดนใส่ ลึกครับเป็นพวกล้างอยู่แล้ว โดนโดนใส่ตอนนี้ มันเจอว่าโดนเต็มครับ อุ้ยโดนหน่อยแท้ โดนหน่อยแท้ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวลากเขาฟังครับ ยกไว้จังดิขาดแน่นอน เดี๋ยวลงไปดึงทาง ของตัวตัดใบตั้งนะครับ แบตเบิด เบิดแบตมันคือไม่ได้ชาร์จครับลืมมึง เรื่องกองหัวก็ได้หรอกครับเรื่องกองหมวกก็ได้หรอก กดหลักมันก็มา โอ้เนาะ เสียวครับเสียว ไอ้เนี่ยครับที่นี่ อ๋อ อยากเอาอยากอยู่ ตรงมันครับ ยังมีเดี๋ยว จับได้แล้วครับ อุ้ย นี่ครับ สวยๆครับ
Wow.
ต่อครับผม พี่น้อง ไม้นี่ครับมีตัวปะ ปลากระบอกครับ เร็ว อื้อโดนปะ โดนครับอื้อ โดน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  ถือเสียงเนาะ โดนดีปะ อาจจะโดนดีครับ ใส่สวยที่ปลากระบอกใส่ สมมันครับปลากระบอก ของแซ่บครับ นี่สวยงาม หัวหน้า โอ้ย สวยงามครับ เต็ม ปลากระบอกครับ นี่ครับ ใส่ปลากระบอก โอเคครับต่อครับผม โดนครับนอกเลย ใส่ทอดแซ่บโอ้ยพูดอ่ะ งามครับ ต่อครับผม กินมากเต็มลำ เนี่ยนี่ใส่งามครับนี่ โอ้ย เขาจัดปลากระบอกเข้ามา อือแม่ มาใกล้ เบิ่งครับ เฮ้ยหลุด เนี่ยตึกเต็มอยู่คือหลุดได้ ปื๊ด โดนเขาเหงือกทะลุเหงือกครับหลุด ลูกยางงาม ไหมครับ นี่แน่ อืมเอา นั่นน่ะ สวยครับต่อครับผม เงียบแล้วครับพี่น้อง ลงไปเบิ่งปลากระบอกข้างล่างครับไปยึดตัวครับ ปลากระบอก แต้มครับ หนึ่งสอง สามสี่ ห้าแต้มครับ เอาเลยไหม ทอดหนึ่งครับยิ้มหนึ่ง ห้าแต้มครับปลากระบอกสวยๆ หนุนครับ อืม สวยงามอยู่ครับกระบอก สวยครับ สวยงามครับ ปลากระบอก ก็ครับผม